เย้
Trailer บ้านหลอน ON SALE มาแล้วค่ะ
น่ากลัวตั้งแต่ชื่อเรื่องเลยค่ะ
ก็คือเตนิวเล่นคู่กัน เราอ่ะก็ได้ดูเป็นเหมือนตัวแบบอ่ามีเสียงมารบกวนขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษค่ะ
ดังมากเสียงน่าจะเข้าด้วย ไม่เป็นไรนะทุกคนขอพูดต่อเลยละกันนะ ขอโทษที่รบกวนด้วยและดังมาก
อืม
นี่อุตส่าห์พูดถ่วงเวลาแล้วเนี่ย
ถูกใช่รอไปก่อนนะทุกคน
คือเราเราเคยดูเหมือนเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ on pilot
pilot ใช่
เป็นงาน
ตอนงาน pilot เปิดมาตอนแรก
part หนึ่งหรือ part สองเนี่ยแหละเดี๋ยวให้ใบขึ้น
ใช่สัก part หนึ่งนะ
สัก part หนึ่งเนี่ยแหละ part หนึ่งหรือสองเนี่ยแหละเดี๋ยวให้ใบขึ้นให้ดูนะคะแล้วก็ดูแหละโอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเนาะแล้วค่อยคุย แต่ว่าก่อนไปจ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุข Channel นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยนะถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราค่ะเผื่อมีโอกาส react เนาะไปงั้นเราไปดูกันค่ะ
ไปจ้า
จากภาวะเศรษฐกิจไทยที่ตกต่ำทำให้เกิดวิกฤตอสังหาขายไม่ออก
อสังหา
แต่ก็มีคนไทยจำนวนมาก เชื่อว่าอสังหาที่ขายไม่ออกนั้น
มีผี
มันมีผี
นั่นไง
นั่นไง
ตอนนี้เรื่องราวมันบานปลายไปกว่าที่คิด ชาวเน็ตเขาลือกันว่าอสังหาของคุณปู่ทุกที่เนี่ยมันมีผี
What the การที่มึงสร้างเรื่องขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย มันเสียหายกับอสังหาที่กูกำลังจะขาย มึงต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่มึงทำไว้
จะให้กูรับผิดชอบอะไรเล่า ให้กูไปปราบผีให้หรือไง
คู
แล้วดู costume นิวดิ
พวกแกจะได้รับค่าส่วนแบ่งอสังหาแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
คุณหนู
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
คำนวณคร่าวๆก็คือหนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ
โอ้โหเซ็นอย่างไวเซ็นอย่างไวโอ้ยเหี้ย
ที่เขาบอกว่าพี่ป่วยจนทำอาหารไม่ได้มันเรื่องจริงใช่ไหม
ถ้างานนี้ปังอ่ะเฮียอาจจะได้กลับไปทำอาหารก็ได้นะ
Win-win situation you know
Yes! Oh my god it's so excited
ดิฉันเนี่ยแหละ ที่จะเป็นคนไทยคนแรกที่พาผีไปขึ้นศาลดิฉันไม่เอาด้วยหรอกนะคะ อย่านับดิฉันว่าเป็นหนึ่งในที
ทีมปราบผีวิมานสุขมั่นพร้อมให้บริการ
ไหนบอกไม่ร่วมเลย
มึงไม่เคยได้ยินเรื่องวิญญาณสกอยอาฆาตที่ตามหลอนจนโรงงานไม่ต้องสั่งปิดอ่ะ
เฮียอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ผีที่เราจะไปปราบเนี่ย ปราบได้เฉพาะช่วงหน้าฝนเท่านั้น
มึงจะบ้าเหรอ ผีมันไม่ได้โง่เหมือนมึงนะ
อุ้ย
ปังช่วยอะไรอย่างสิ
มึงคิดว่าวิธีของมึงจะ work เหรอวะ mission complete แล้วเว้ย
ที่ชอบแบบ
นี่ก็วุ่นวายเพิ่งตายวันแรกเลย
เฮียเขาไปแล้วใช่ไหม
โอ้
ที่ไอ้บอกมันว่าไอ้มีเมียแต่นี่ไอ้เป็นผู้ชายครับ ที่มึงมือสั่นอ่ะไม่ใช่เพราะมึงเห็นผีหรอก
ปังก็ดีใจมากเลยนะ ที่มีเฮียเป็นพี่ชาย
ขอบใจนะที่ลากกูมาเผชิญหน้าความกลัว
หลังจากนี้เราไม่มีเหตุผลต้องคุยต้องเจอกันอีก
เออว่าแต่เชฟพีทเอามาเสิร์ฟทำไมตั้งมากมายเนี่ยอร่อย
พอดีผมทำมาเผื่อญาติญาติท่านชายด้วยครับ
อ๋อ
โอ้
ญาติเยอะ
อืม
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 ท่านชาย
แบบนี้พอ
น่ารักอ่ะ
ท่านชายไม่แบ่งญาติเลยอ่ะ ท่านชายไม่แบ่งญาติเลยท่านชายกินหมดเลยอ่ะ
แล้วท่านชายไม่ดูหน้าญาติอ๋อท่านชาย
ท่านชายไม่เห็น
ถ้าท่านชายเห็นท่านชายจะแบ่ง บอกเลยค่ะท่านชาย
ท่านชายน่ากลัวมากค่ะ
พี่ชอบมาก
สนุกแน่อะเอา
คือพี่พี่รู้สึกว่าคือก็ตามชื่อเรื่องเลยบ้านหลอน on Sale แล้วพี่
จริง
คือมันดำเนินเรื่องโดยการที่แบบสี่ตัวละครหลักที่แบบเขาจะไปจัดการแบบเรื่องผีใช่ไหมเพราะว่าเขาต้องขายบ้านอะไรอย่างเงี้ยให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันพี่ว่าหลักๆคือเหมือนเราน่าจะเห็นสี่ตัวละครเนี้ยไปเผชิญกับผีต่างๆ
ใช่
เออซึ่งแบบว่าดีมากคือส่วนตัวพี่นะคือไม่ได้ดูซีรีส์แนวอะไรแบบนี้มานานมากแล้วแล้วก็ชอบในการที่แบบว่าต่อให้จะมีคู่จิ้นมาเล่นน่ะ
อ่าเข้าใจ
แต่มันไม่ได้มีการแบบ
ไม่ได้ขายจิ้น
ขนาดแบบอะไรเลยอ่ะคือมันมีบ้างแหละเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราใจฟูแต่มันก็มี moment ว่าอุ๊ยแต่ก็มีน้องปังปังมาชอบมาชอบแบบว่า
ท่านหนึ่ง
มาชอบพี่พีชใช่ไหมน้องปังน้องปังปัง
ใช่ น้องปังปัง
พีชอืม
ถูก
ซึ่งแต่แต่คือมันแบบว่ามันดูสนุกอ่ะมันดูแบบว่าสี่ตัวละครนี้มันจะยังไงอ่ะ
มันเป็นสี่ตัวละครที่เดินเรื่องเอ่อเกี่ยวกับผีผี
ใช่
ไปทุกที่
แล้วคือแบบสี่ character มากนะอย่างคุณทนายอย่างเงี้ยคุณทนายคือเขาแบบตึงนะ
สู้สุดชีวิต
เขาคือแบบไม่ได้อยากจะทำแต่ว่าต้องมามาร่วม
ใช่เพราะว่าอสังหาต้องขายให้ได้
ไม่เลยตอนแรกพี่ฟัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี่ว่าโอ้โห หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำไมน้อยจังพอพูดมาว่ากี่ล้านนะสองล้าน
หนึ่งจุดสองล้าน
หนึ่งจุดสองล้านรีบเซ็นเลยครับ
เซ็นอย่างไว influ ท่านหนึ่งเซ็นอย่างไวอยากได้เงินโอ้ใครจะไม่เอาหนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ขนาดนั้น
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ขนาดนั้นแล้วถ้าพี่ขอเพิ่มอีกสักห้าเปอร์เซ็นต์จะได้ขนาดไหนจริงปะคือแบบแต่แต่คือเรื่องมันดำเนินมาแบบน่าตามมากอะ
อืม
จริงๆ
แล้วตัวตัวเขาเรียกนะตัวแสดงอะสี่ตัวหลักก็ว่าสนุกและตลกแหละ
ใช่
แล้วดูทีมซับทั้งหมดอีกเมื่อกี้เห็นแม่ก๊อต
มีเฟยด้วยเฟย
มีเฟยมี
ฟอร์ดบุ๊ก
ฟอร์ดบุ๊กยายปอมแปมอีกเอาอะไรมาไม่ตลกทุกคน
เธอพลาดชื่อใครไปขอโทษด้วยนะแต่แบบว่า
แต่ว่า
น่าจะมีอีกอ่ะ
ใช่ตัวละครเยอะมาก
ใช่
เราก็คือมีแต่แบบนักแสดงนักแสดง
เข้ามาเป็นผี น่าจะเข้ามาเป็น
เออแล้วก็แบบได้นักแสดงที่แบบตลกอ่ะตลกธรรมชาติที่แบบพูดแล้วตลกอ่ะ
ใช่
จริงได้เปรียบมากตรงเนี้ย
แล้วคือถ้าได้สี่คนนี้มาเล่นนะพี่ว่าสนุกจริง
แล้วมันคือแบบมันจำภาพแบบอ่าพี่เตใช่ไหม
เออ
จำภาพพี่เตเป็นแบบแนวโกโก้อะ
เออ
มันก็เลยแบบตะขำตลอดเลยอ่ะ
นึกออกแล้วแต่มีอย่างนะที่พี่ชอบในเรื่องนี้ costume อ่ะ
โอ้ย
อ้อนเห็น fur ของนิวไหมและสร้อยสารพัดสารเพอ่ะ
ฮิปฮอปฮิปฮอปแบบโยโย่หน่อย
แล้วเปิดมาด้วยที่คุณหนูเนี่ยเอาเท้าเนี่ยพี่รู้สึกเหมือนพี่โดนถีบหน้าอยู่เลย เท้าคุณหนูจะฟาดหน้าพี่อยู่แล้ว
คุณหนูเขาแค่เอาเท้าพาดโต๊ะนิดหน่อย
เออแต่ว่าแต่ว่าดูตลกแล้วมันดูไม่ได้ตลกในเชิงที่แบบพยายามจะต้องยัดให้เราขำอ่ะ
จริง
มันดูแบบว่าเออก็ไป
ตลกธรรมชาติของเขาอ่ะ
เออ
เออ
มีความแบบฮาอะไรบางอย่างที่แบบคือด้วยความที่เกี่ยวกับผีด้วยแหละมันคือแค่คนที่ไม่เห็นผีอ่ะมันก็ขำแล้วอ่ะนึกออกปะเออมันเป็น feel ที่แบบเราสามารถขำได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แล้วตัวแบบตัวเตเองดันเป็นคนที่เห็นผีอีก แล้วก็กลัวกลัวก็กลัวแต่ก็เห็นผีแล้วก็ต้องช่วยผีอีก
โคตรซวยเลยอะชีวิตคือแบบ
แล้วเป็นคนเดียวที่เห็นผี
เลยต้องปราบด้วย
ต้องแบบเออแล้วที่เหลือก็คือไม่ได้ช่วยอะไรเลยแค่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปดูด้วยนะว่าเราที่เหลือเขาเห็นไหมว่าแบบที่อ้าวเสียงรถมาอีกแล้วนะคะ
หลอนเลยทีเนี้ยบ้านหลอนไงเตรียมมารับอย่างเดียวเลยตั้งแต่เปิดคลิปมาก็จะมารับทีนึงแล้ว
น่ากลัวมากนั่นแหละเราก็ไม่รู้นะว่าคนอื่นๆจะเห็นบ้างหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมล่ะ
เพราะอย่างตัวน้องปังปังใช่ไหมเป็น influ ถ่ายตลอดเขาเขาจะมีแบบว่าแวบๆเห็นบ้างไหม
ใช่เราก็ไม่รู้ผีเขาอาจจะมีแบบทั้งในเชิงที่เออตัวพีชเขาเห็นเองหรือว่ามีบางเออผีบางตัวที่ตั้งใจมาให้ทุกคนเห็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้
ใช่เพราะว่ามันมีซีนหนึ่งไหมที่อ่าคุณทนายเหมือนเห็นเฟยในกระจก
อ่า
ตอนจะแปรงฟันหรือสักอย่าง
เออหรืออะไรสักอย่างหรือแม้แต่อะไรที่แบบออกไปหรืออะไรเงี้ยทุกคนก็เห็นก็หลอน
ใช่อันนั้นทุกคนเห็น
เออว้าวแต่แต่ที่ชอบอีกอย่างก็คือผีเขาอะก็ดูน่ากลัวนะแต่ว่าก็ดูได้
เออเอาจริงๆก็น่ากลัวแหละ
น่ากลัวแต่ก็ดูได้
จากคนที่ไม่ชอบผี
แต่ดูได้แต่ดูได้
จริงก็คือ makeup ผีเอยอะไรเอยดีจริง
หรือเพราะเราดูด้วยกันเลยยังเฉยๆแต่ถ้าปิดไฟมืดๆดูคนเดียวก็
หลอนแหละ
อาจจะหลอน
ก็หลอนตามชื่อบ้านแหละ
นั่นแหละก็รอดูค่ะทุกคนรอดู
รอ support น้องๆกัน
เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะทุกคน
ใช่ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุข Channel นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะคอมเมนต์นี่สำคัญจริงนะพูดคุยเราจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยมีแฟนคลับรอเรื่องนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่พี่เชียร์อยู่แล้วเพราะว่ามีเตนิวแล้วพี่พี่ว่าเรายังไม่เคย react อะไรที่มันแบบดูแบบว่า comedy ขนาดนี้
ใช่เราน่าจะยังไม่เคยมี
อยากดูอ่ะอยากดู
สนุกจริงแหละ
support เลยนะเป็นกำลังใจให้
ฝากคอมเมนต์ฝากแบบว่าเพิ่มเติมเผื่อเราขาดตกบกพร่องตรงไหนไป
ใช่
บอกเราเพิ่มเติมมา
ได้เลยค่ะได้เลยโอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคนหวังว่าจะมีโอกาสได้ react
ใช่
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย